หลอดหนึ่งอะค่ะใช้ได้ตั้งหลายเดือนพี่สุใช้มาโดยตลอดเลยนะคือต้องบอกว่ายาสีฟัน Wonder Smile เนี่ย เขาช่วยครบทุกเรื่องในช่องปากจริงๆพี่สุอยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะคะกินชากาแฟไม่เคยขาดแต่ยาสีฟันที่ดูแลช่องปากพี่สุก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ดูค่ะ ฟันขาวขึ้นจริงๆค่ะ หินปูนก็ไม่มีนี่หลายเดือนเลยนะสุไม่ได้ไปขูดหินปูนเลยกลิ่นปากก็หายคือครบอะไม่ต้องเสียตังค์หลายต่อไม่ต้องซื้อน้ำยามาบ้วนปากแล้วก็ไม่ต้องไปหาหมอฟันบ่อยๆประหยัดหลอดหนึ่งใช้ได้นานมากตอนนี้นะเขามีโปรโมชั่นดีๆซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ่ายแค่สี่ร้อยเก้าสิบบาทใช้หมดแล้วแล้วสั่งมาเพิ่มใหม่เรียกว่าตุนเอาไว้แบบสะใจเลยทีเดียวใช้แบบนานๆไปเลย นี่ค่ะยาสีฟัน Wonder Smile อย่าหัวเราะกันเด้อนี่ค่ะเรียกว่าตัดตูดหลอดใช้กันเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเสียดายที่สำคัญคือ Wonder Smile เนี่ยมันประหยัดค่ะ แค่ติดติดหลอดเนี่ยยังใช้ได้ตั้งหลายเวลานะ อยากบอกว่า นี่ติดใจขนาดไหนดูสิคะพี่สุซื้อมาทีอย่างเงี้ยมาตุนแบบแบบนี้เลยนะเวลาเขามีโปรพิเศษพิเศษพี่สุก็สั่งตุนแบบนี้เลยค่ะ คือของอะไรที่มันใช้ดีแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากเปลี่ยนใจเนาะ